นาดูวันยิดยดยาดูัเออฟินกันดิวตี้ดิวตี้เย์ใถูกขอด้วยหนัอ้ยฟินเย์ดบอกว่าลินสวย พี่ออมสวะพี่อมด้วมันสวยไหมคะมันได้สวยทุกคนสวยอ่มพี่พี่ออมใช้ดีไหมคะดีเอ่อมนเคะมอนแนะนำไหมมอนเนแนะนำมอนนแนะนำมอนเน่ใช้ทุกวันไหมอ่ะมันแน่าต่ดู